จากความตึงเครียดเรื่องไต้หวันทำให้ญี่ปุ่นอาจสูญเสียรายได้จากนักท่องเที่ยวจีนสูงถึง 40,000 ล้านบาทภายในสิ้นปีนี้ครับ มีรายงานว่าทริปจากจีนไปญี่ปุ่นที่จองไว้แล้วกว่า 30% ถูกยกเลิก โรงแรมหลายแห่งเททัวร์กลุ่มกว่า 1,000 คนเททริปไปแล้ว เพราะทางการจีนออกคำแนะนำที่แข็งกร้าวที่สุดในรอบหลายปี เงิน 40,000 ล้านบาทไม่ได้หายไปไหน แต่มันเปลี่ยนทิศทาง นักท่องเที่ยวจีนไม่ได้ยกเลิกเที่ยวแต่เขาย้ายประเทศ ประเทศที่ได้อานิสงส์เต็มๆ คือไทย สิงคโปร์ เกาหลีใต้ และเวียดนาม ที่ยอดจองพุ่งขึ้นถึง 11-15%ทันทีในสัปดาห์เดียว นี่คือสงครามเย็นทางการทูตที่แปลงร่างมาเป็นสงครามเย็นทางการท่องเที่ยว ที่สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจได้รุนแรงเท่าการแบนสินค้านั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อถึงปีหน้า ญี่ปุ่นอาจสูญเสียรายได้สะสมสูงถึง 2.9 แสนล้านบาท แม้เรื่องจะตึงเครียดแต่ก็เป็นโอกาสทองของไทยและเพื่อนบ้าน ในการรับเม็ดเงินก้อนใหญ่ช่วงปลายปี ใครอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงนี้อาจเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวน้อยลงก็ได้นะ